GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเราครับ 3 เทปนี้เรายังอยู่กับ AMG เช่นเดิมนะครับผม และที่อยู่ข้างๆผมนี้คือ Mercedes-AMG G63 ครับ คันนี้มารับไม้ต่อจาก Grand Edition เมื่อ Motor Show รอบที่แล้ว สีดำตัดทองคาลายโกคันนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วหน้าตามันดูเหมือนเดิมมันไม่น่ามีอะไรใช่ไหมครับ W465 Gen นี้นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงจาก W464 ที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ครับผม รายละเอียดมีอะไรบ้างเทปนี้เราไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาดูรอบคันของ G63 W465 กันนะครับ ผมมองไปแวบแรกก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นที่แล้วที่เราเห็นกันเต็มถนนที่เศรษฐีและเซเลบชอบขับนี่ จริงๆต่างนะครับผมอย่างที่เราย้ำในอีก 2 เทปนะครับ ไม่ว่าจะ SL55 หรือ AMG GT63 ก็คือออปชั่นของรถ 3 รุ่นนี้ เปิดอิสระคุณไปเห็นออปชั่นฝั่งสหรัฐยุโรปหรืออะไรก็ตามที่ชอบ ติดต่อเบนซ์ไทยเพื่อ custom ได้หมดเป็นไปได้ครับผมเพราะฉะนั้นรถที่ผมโชว์แล้วผมจะเล่าเนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับรถคันที่เป็น standard มาตรฐานนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันดีกว่าครับผมเราได้ไฟหน้า Multi Beam LED ทรงกลมสวยงามเหมือนเดิมอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับ grille หน้าที่เป็น Specific Grille ชิ้นนี้นะครับผมและแน่นอนครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของ AMG Night Pack นะครับซึ่งดาวดำเนี่ยพร้อมตัวอักษรดำเนี่ยก็สามารถสั่งได้นะครับผมเพราะว่าเป็น G Manufacture นะครับแล้วก็ G Front Bumper ชิ้นนี้นะครับที่เป็น AMG Style พร้อมกับสีดำชิ้นนี้ ซึ่งสวยมาก grille ข้างนี้เป็นสไตล์เดียวกับพวกตระกูล 55 หรือ 63 ในยุคปัจจุบันด้วยนะ หรือกระทั่งไฟเลี้ยวชิ้นนี้ครับกรอบก็เป็นกรอบเทารมดำซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Night Pack ซึ่งแบบมันสวยมาก แล้วก็ตรา Affalterbach ชิ้นเนี่ยที่อยู่บนฝากระโปรงแทนดาวจมแบบเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงแรกของ G Class W465 จริงๆ ก็คือทั้ง G350D G580E ไฟฟ้ารวมถึง G63 นะครับ เราได้สิ่งนี้ครับผม เสานี้นะครับ เสา A หน้าเนี่ย เนื่องจาก G Class เป็นรถทรงสไตล์กล่องแนวตั้ง เสานี้มีการปรับองศานะครับ ให้มันชิดขึ้น แล้วก็ให้มันเอียงลงอีกนิดนึง เพื่ออะไร เพื่อ aerodynamic ที่ดีขึ้นนิดนึง รวมถึงลดจุดบอดในการขับในบางสถานการณ์ อย่างเช่นการกลับรถ หรือว่าการเปลี่ยนเลนนะครับ เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันไม่ตั้งจนแบบเหมือนรถกำนันจนเกินไป และอันหนึ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆ แต่ดีมากคือชิ้นนี้ครับ ชิ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราจับไปตรงนี้ครับเป็นสปอยเลอร์ชิ้นเล็กที่อยู่ตรงหน้ากระจกทำหน้าที่อะไร ลมพอตีขึ้นนะครับ แล้วตัด มันจะทำการตัดลมเนี่ยพ้นหลังคาไปเลย ไหลไปหลังคาแหละแต่ดีดให้ออกให้มากที่สุดเพื่ออะไร เพื่อให้ลมที่ปะทะกระจกบังลมหน้าที่เป็นทรงตั้งเนี่ยมีเสียงน้อยลง ลดเสียงได้ถึง 20%นะครับผมอ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งสีเงินที่เห็นสวยๆเนี่ยครับเป็น High Tech Silver นะครับซึ่งแบบว่ามันดูดีมากเลยนะครับ และนี่คือครั้งแรกของ G Class ครับใน W465 ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ดีเซลไฟฟ้าจนถึง G63 เนี่ยผมอยากโชว์สิ่งนี้มานานแล้ว เพราะเรามี Keyless Go ประตูทรงเนี้ย Keyless ยังไง เราแค่ถือกุญแจแล้ว เดินไปหาเขาก็เปิดแล้วก็ เปิดประตูสวยงามขึ้นรถใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ เราต้องปิดแบบนี้ครับ เสียงมันต้องแน่นแบบนี้ครับ ถึงเรียกว่า G Class นะครับผมถัดไปนิดนึงนะครับผม G63 นะครับท่อคู่ของ AMG ซ้ายขวาออกเป็นเอกลักษณ์อยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดิมนะครับผมในคลิปเมืองนอกผมเคยเห็นแต่งแบบไฟลุกๆ แบบว่าย่างไก่สนุกสนานมากอ่ะถัดมานิดนึงนะครับล้อ 21 ที่เห็นเนี่ยครับเป็นล้อ AMG ลายที่สวยมาก ซึ่งแน่นอนครับล้อก็สามารถสั่งแต่งได้สนุกสนานมาก เบรกนะครับเป็นเบรก steel พร้อมกับคาลิปเปอร์แดง ซึ่งถ้าอยากได้เซรามิกหรืออื่นๆ ใดๆ ก็สั่งได้เช่นเดิมนะครับ และแพ็คคันนี้นะครับให้ AMG Light Chassis มาเรียบร้อย พร้อมกับช่วงล่าง Active Hydraulic ซึ่ง Hydraulic ที่ว่าเนี่ยคือทำให้โช้คทั้ง 4 รวมถึงระบบต่างๆเนี่ยเหมาะสมสำหรับการนำไปลุยป่าจริงมากขึ้น รวมถึง ground clearance รถเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้มุมองศาในการกระโดดข้ามพวกหินทรายหรือมุมต่างๆ ที่ต้องเงยขึ้นเงยลงเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นกว่า G63 Gen ที่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแวบไปดูกันด้านท้ายกันนิดนึงดีกว่าครับ เอาละครับเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า ความสวยงามเหล่านี้นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ AMG Night Pack รวมถึงออปชันที่สั่งได้นะครับใน G Manufacturer ก็คือเราได้ตัวอักษรดำชิ้นดำตัดดำนะครับผมและที่สำคัญคือ Keyless เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้แม้กระทั่ง ด้านท้ายอย่างนี้นะครับผม นี่เปิดได้อย่างนี้เหมือนเดิม ส่วนในคันที่ตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นหนัง Nappa กับที่เป็น Dinamica หนังกลับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งท้ายรถเหมือนเดิมนะครับ กว้างขวางใหญ่โตและที่สำคัญคือเราก็ยังปิดแบบ ผมชอบเสียง G มากเลย ให้ผมกระแทกทั้งวันผมก็ทำนะ เอาจริงๆเอาละครับเดี๋ยวเราแวบไปดูด้านในกันดีกว่าครับผม เอาละครับมาที่ภายในของ G63 กันนะครับผมแน่นอนครับว่าถ้าเรามองผ่านๆแล้วเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องรถมากเนี่ยเราก็จะดูไม่ออกว่ามันต่างกับ 464 หรือ 465 ยังไง ใน G63 ตัว 465 นะครับ แน่นอนว่าเราได้พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัย AMG รุ่นใหม่ โดยที่ตัวที่แต่งมาให้เนี่ยเป็นคาร์บอนกับ Dinamica พร้อมปุ่มวงแหวนสำหรับควบคุมเนี่ยครบก็คือเป็นพวงมาลัย AMG Sport เลยนะครับผม แล้วก็จอตรงนี้ครับ 12.3 นิ้ว เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันเดียวกับ E-Class ตัวปัจจุบัน ขับ 4 พร้อมกับ Diff Lock 3 ระดับ ซึ่งสามารถล็อกกำลังได้ 100%เต็มที่เพื่อเอาไว้ผ่านในบางสถานการณ์อย่างเช่น หิน หิมะ หรือว่า ทรายที่พื้นมันมีความนุ่มสูงเนี่ยต้องการกำลังในการปั่นเป็นพิเศษ คันนี้นะครับโชว์การตกแต่ง Manufaktur ของ G นะครับอาทิเช่น เราดูชิ้นที่ไว้จับตรงนี้ก็ได้นะครับ หนัง Nappa ชิ้นนี้ตัดคาร์บอนพร้อมลายเซ็น Manufaktur พร้อมสวยมากนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าใครซื้อ 580e ตัว First Edition ไม่ทันแล้วแบบว่า เอ้ย ออปชันที่อุ่นแก้วอ่ะอยากได้ G63 ให้ออปชันที่อุ่นแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สะดวกสบายเหมือนเดิมครับ Driving Assist ครบนะครับผมเครื่องเสียง Burmester มา การใช้งานต่างๆ คือไม่ต่างกับเบนซ์เก๋งที่เราเคยขับรวมๆทั้งหมด แล้วเอาจริงๆ ผมนั่งมุมเนี้ยแล้วผมมองไปอ่ะผมเห็นเลยว่าตำแหน่งการขับอ่ะมีการวางเบาะที่เตี้ยลงกว่าปกตินิดนึงรวมถึงกระจกบังลมเนี่ยเฮ้ยขับง่ายขึ้นจริงครับ คือเราสามารถขึ้นเทียบ G63 464 Gen ที่แล้วกับ 465 ได้เลยว่า 465 มีความรู้สึกที่ดูแล้วขับง่ายมากขึ้นเป็นมิตรกับคนมากขึ้นนะครับผม และนอกจากนี้นะครับสิ่งที่คุณมองเห็นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวหนังรวมถึงสีตัวรถสายเข็มขัดและอื่นๆเนี่ยแต่งได้ไม่จำกัดนะครับ เวลาไปซื้อสามารถไปจิ้ม select ได้เลย แล้วก็ไปเพิ่มเงินกันเอาเองนะครับผมและส่งท้ายกันนิดนึงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งของ G63 ในเจนนี้ก็คือเครื่อง M177 เหมือนเดิมครับ V8 4.0 Turbo ครับแรงม้าก็ 585 แรงม้าพร้อมแรงบิด 850 นิวตัน 0ถึง100 ได้ 4.5 วิซึ่งหนักแน่นเหมาะสมกับเจ้ายักษ์คันนี้มาก แต่ที่เพิ่มมาก็คือครั้งแรกเลยกับ G Class ที่ได้ Mild Hybrid 48 โวลต์มา ซึ่งทำให้เจ้ายักษ์คันนี้สามารถออกตัวหรือว่าสลับความเร็วต่างๆได้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมกันไปแล้ว แน่นอนครับเวลาเราเห็น G Class บนถนนเนี่ยเราจะอาจจะแยกไม่ออกว่าเอออันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นเก่านะครับแต่สำหรับ 465 รุ่นใหม่อันนี้เนี่ยครับผมการที่เขาเพิ่มออปชันหลักๆ คือการตกแต่งที่ไม่จำกัดมากขึ้น เครื่องยนต์เพิ่ม Mild Hybrid เพื่อให้การใช้งานในเมืองหรือการใช้งานแบบชีวิตประจำวัน ซึ่งรถแบบนี้ส่วนใหญ่เราเห็นในเมืองมากกว่าเอาไปลุยจริงถูกไหมครับ สามารถขับได้สบายมากขึ้น ในขณะเดียวกันในแง่ของการลุยด้วยความที่เป็นตัว 63 ไม่ได้แต่งมาเพื่อแบบเอาไปออฟโรดเต็มเหนียว ก็มีการปรับความสูงหรือทำอะไรต่างๆ เพื่อให้สามารถเอาไปลุยได้ดีขึ้นนะครับผมรวมๆเนี่ยเราอาจจะดูแล้วเหมือนเดิม แต่สัมผัสแรกผมบอกได้เลยว่าสวยขึ้น ขับง่ายขึ้น เป็นมิตรมากขึ้น และที่สำคัญคือเรามาที่ราคาดีกว่าครับ ราคาของ G Class ครับเริ่มต้นที่ 18 ล้าน8แสนบาท ไม่รวมออปชันที่คุณสั่งเพิ่ม หรืออย่างตัวอย่างง่ายๆครับ สี Manufaktur เนี่ยเตรียมไว้เลยครับประมาณ1.4 ล้านก็จะได้สีที่คุณถูกใจเพิ่มเช่นกันนะครับผมอ๋อแล้วอย่าลืมไปดู SL 55กับ AMG GT 63 ของเราด้วยนะครับผมอยู่ในซีรีส์ของ AMG ที่เราถ่ายทำกันวันนี้ครับผม และทั้งหมดนี้คือ Mercedes-AMG G63 พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ